สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Grow A GarDen กันทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง I Fluk in GAME กันอีกเช่นเคยนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะมาประกาศบอกนะว่าพรุ่งนี้วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม เราจะแจกอะไรกันบ้าง อ่าหนึ่งเลย แมลงปอนะครับผม นี่คือสิ่งแรกที่เราจะแจก สิ่งที่สองคือที่เราจะแจกก็คือสไปโนนะครับ อันนี้ของเฮียกอฟฝากมานะครับผม แล้วก็เป็นคิซาเนะ เก้าหางฟ้านะครับ ตัวนี้ที่ผมจะแจกอีกตัวหนึ่ง แล้วก็มีบันนี่เลเวลหกสิบนะครับ สัตว์เลเวล แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ในไลฟ์สดวันพรุ่งนี้ อย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันนะครับผม ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ฝากส่งไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับผม พรุ่งนี้จะไลฟ์สดแจกของจะเริ่มจะเริ่มแจกของประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ แต่ว่าจะขึ้นไลฟ์ประมาณประมาณ สิบแปดนาฬิกากว่า อ่า เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ว่าเริ่มแจกของ สิบเก้าจุดสามศูนย์ นจุดนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ I Fluk in GAME นะครับผม แล้วเจอกัน พรุ่งนี้นะครับผม บ๊ายบาย